ปากที่หุบไม่ได้ เคยมีคนกล่าวว่า ปากเป็นอวัยวะที่เล็ก แต่สร้างผลกระทบได้ใหญ่หลวง คำพูดเพียงประโยคเดียวอาจปลุกใจให้คนลุกขึ้นมาทำความดีได้ หรืออาจเป็นประกายไฟที่เผาผลาญความสงบสุขจนพินาศย่อยยับก็ได้ แต่คนจำนวนไม่น้อยกลับประสบปัญหา ปากที่หุบไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงปัญหาทางกายภาพ แต่หมายถึงปากที่อดไม่ได้จะพูด ปากที่คอยแต่จะวิจารณ์ ตำหนิ บ่น ว่า นินทา หรืออวดดีตลอดเวลา เพราะเหตุใดเราจึงหุบปากไม่ได้ เหตุที่เราหุบปากไม่ได้ ส่วนใหญ่เกิดจากกิเลสในใจ เช่น ความอยากเด่น อยากให้คนเห็นว่าเรารู้ดีกว่าคนอื่น ความโกรธ ไม่พอใจ จนอดไม่ได้ที่จะพูดประชด ประณาม ความกลัว กลัวจะเสียหน้า เลยพูดแก้ตัวมากขึ้น ความเคยชิน พูดเพราะอยากให้มีเรื่องคุย จนลืมคิดถึงผลกระทบ บางครั้งแม้จะรู้ว่าคำพูดนี้อาจทำร้ายใจคน แต่ก็อดไม่ได้อยู่ดี เพราะใจไม่แข็งพอ กิเลสครอบงำให้ปากเคลื่อนไหวเร็วกว่าปัญญา แม้จะรู้ว่าการพูดมากเกินไป หรือพูดโดยขาดสติอาจทำร้ายผู้อื่น หรือสร้างปัญหาให้ตัวเอง แต่หลายคนก็ยังหุบปากไม่ได้ นั่นเป็นเพราะเบื้องหลังของวาจา มีจิตเป็นตัวขับเคลื่อน และในจิตของเรามีกิเลสหรือสภาวะทางใจต่างๆ ที่ผลักดันให้เราต้องพูดอยู่ตลอดเวลา เรามาแยกดูทีละข้อว่าเพราะอะไรบ้าง เพราะความเคยชิน คนเราพูดจนเป็นนิสัย เป็นความเคยชินที่ก่อร่างขึ้นจากอดีต บางคนโตมาในสภาพแวดล้อมที่ต้องแข่งขันกันพูด บางคนชินกับการเป็นจุดสนใจ เลยไม่อาจยอมให้มีความเงียบได้ บางคนไม่ชินกับความสงบ เมื่อเงียบแล้วจะรู้สึกประหม่ากังวล จึงต้องพูดเพื่อกลบความรู้สึกนั้น พฤติกรรมนี้ฝังแน่นจนบางครั้งไม่ทันรู้ตัวว่าพูดอะไรและพูดทำไม เพราะอัตตาความยึดติดในตัวตน อัตตาทำให้เราอยากให้คนอื่นเห็นว่า ฉันรู้ ฉันเก่ง ฉันสำคัญ ความอยากเด่น อยากให้คนฟังยอมรับทำให้เราพูดแม้ในสิ่งที่ไม่จำเป็น บางครั้งพูดแทรก พูดขัด พูดอวดอ้าง เพื่อให้ตัวเองดูดีกว่าคนอื่น หรือพูดนินทาวิจารณ์ เพราะเชื่อว่าทำให้ตัวเองดูสูงกว่า เพราะความกลัว ความกลัวมีหลายรูปแบบ กลัวถูกเข้าใจผิดเลยรีบอธิบายแก้ตัวไม่หยุด กลัวเสียหน้าเลยพูดปกป้องตัวเองแม้เรื่องเล็กน้อย กลัวเงียบแล้วจะดูโง่ ดูไม่มีอะไรจะพูด ความกลัวผลักให้เราพูด ทั้งที่บางครั้งการเงียบกลับทำให้ปัญหาน้อยลง เพราะความโกรธและความหงุดหงิด เมื่อถูกกระทบใจ ความโกรธจะดันให้เราต้องตอบโต้ทันที พูดประชด พูดเสียดสี พูดหยาบคาย เราหุบปากไม่ได้ เพราะใจเรายังไม่ยอมปล่อยวางอารมณ์โกรธนั้น พูดเพื่อลดความอึดอัดของตัวเอง โดยไม่ทันคิดว่ากำลังสร้างความเดือดร้อน เพราะความอยากมีส่วนร่วม ในวงสนทนาเรามักรู้สึกอึดอัดถ้าเงียบ ใจจึงดันให้เราพูดแม้ไม่จำเป็น พูดเรื่องคนอื่น พูดให้เข้ากับคนอื่น พูดเพื่อไม่ให้รู้สึกถูกทอดทิ้ง เพราะใจกลัวความรู้สึกโดดเดี่ยวและอยากเป็นที่ยอมรับ เพราะความประมาทและขาดสติ แม้รู้ว่าคำพูดอาจเป็นภัย แต่เพราะใจไม่มั่นคงและขาดสติจึงเผลอพูดง่ายๆ พูดโดยไม่คิด พูดตามอารมณ์ชั่ววูบ พูดเพราะเคยชิน หากเราฝึกสติให้รู้ทันใจและลมหายใจ จะควบคุมคำพูดได้ดีขึ้น วาจาเป็นเพียงปลายทาง รากเหง้าอยู่ที่ใจซึ่งเต็มไปด้วยกิเลส ความอยากเด่น กลัว โกรธ อัตตา ความเคยชิน และความไม่รู้เท่าทันตนเอง เราจะหุบปากได้ก็ต่อเมื่อ ฝึกสติให้รู้ทันใจ ฝึกเมตตาเห็นใจคนฟัง ฝึกปัญญาพิจารณาว่าสิ่งที่พูดจำเป็นไหม มีประโยชน์ไหม เมื่อใจสงบ ปากก็สงบตาม และเราจะพูดน้อยลง แต่มีคุณภาพและความหมายมากขึ้น โทษของปากที่หุบไม่ได้ ปากที่หุบไม่ได้สร้างทุกข์ให้ทั้งตนเองและผู้อื่น เช่น ทำให้เรากลายเป็นคนไม่น่าไว้วางใจ คนรอบข้างไม่กล้าพูดความลับกับเรา สร้างบรรยากาศที่เป็นพิษในครอบครัวหรือที่ทำงาน ทำลายมิตรภาพที่ดีงามด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ ทำให้ใจเราเองร้อนรุ่ม เพราะต้องคอยแก้ตัวและรับผลจากคำพูดที่พ่นออกไป ยิ่งกว่านั้นคำพูดที่เกิดจากความโกรธ ความหลง และความอยาก มักสร้างกรรมไม่ดี เพราะคำพูดเป็นกรรมทางวาจาที่จะให้ผลในปัจจุบันและอนาคต การพูดมากเกินไป พูดโดยไม่คิด พูดเพราะตามอารมณ์ หรือพูดเพราะกิเลส เช่น ความโกรธ ความอยากเด่น ความกลัวหรือกลัว หรือ ซึ่งคำพูดเหล่านี้อาจออกมาในรูปของการนินทา ด่า ประชด อวดดี หรือแม้กระทั่งพูดเรื่อยเปื่อยโดยไม่รู้ตัว แม้เป็นเรื่องเล็ก แต่ในทางธรรมะถือว่าเป็นกรรมทางวาจา วจีกรรมที่สามารถสร้างผลร้ายทั้งต่อผู้อื่นและต่อตนเองดังนี้ ทำลายความสัมพันธ์และความไว้ใจ คนที่พูดไม่หยุดมักเผลอพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด พูดความลับคนอื่นจนถูกมองว่าเป็นคนไม่รักษาคำพูด พูดแทรกหรือขัดคนอื่นจนทำให้คนรอบข้างรำคาญ พูดตัดสิน วิจารณ์ จนสร้างความร้าวฉาน ผลคือผู้คนจะค่อยๆห่างออกไป เพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ เพิ่มความขัดแย้งและทุกข์ใจ คำพูดที่หลุดออกไปเพราะความโกรธ ความโมโหจะกลายเป็นเชื้อไฟ พูดแล้วมักต้องมานั่งเสียใจหรือคิดวนว่าไม่น่าพูดเลย ทำให้ต้องแก้ตัว ต้องขอโทษ ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดจากคำพูด จากเรื่องเล็กๆ อาจลุกลามจนกลายเป็นความบาดหมางระยะยาว ทำให้ใจวุ่นวายและไม่สงบ คนพูดมากมักไม่มีเวลาอยู่กับความเงียบของใจ จิตจะคอยดิ้นรนหาเรื่องพูดตลอดเวลา ใจจึงไม่เคยได้พักผ่อนและไม่เคยรู้จักความสงบที่แท้จริง พระพุทธเจ้าสอนว่า คนที่พูดมากเกินไป คือคนที่ใจไม่สงบ และความวุ่นวายทางใจนี้จะเป็นทุกข์ที่เราแบกเอง สร้างบาปและกรรมทางวาจา ในพระพุทธศาสนาวจีกรรมที่ไม่ดีได้แก่ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดหยาบ พูดเพ้อเจ้อ เมื่อพูดจนเป็นนิสัยจะสะสมเป็นกรรมที่ให้ผลร้าย ทำให้คนไม่เชื่อถือ ทำให้ชีวิตพบแต่คนที่คบเพื่อผลประโยชน์ มีโอกาสต้องเดือดร้อนเพราะปาก ทำให้พลาดโอกาสดีในชีวิต เวลาที่ควรฟังเรากลับพูดจึงพลาดโอกาสเรียนรู้ คนที่พูดเก่งอาจได้ใจคนบางกลุ่ม แต่คนที่รู้จักฟังจะได้ใจคนทุกกลุ่ม การพูดมากไปมักทำให้เราแสดงด้านที่ไม่ดีของตัวเองออกมาโดยไม่ตั้งใจ ทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว พูดอวดมากเกินไปทำให้คนอื่นรอวันที่เราพลาด พูดความโกรธออกไปทำให้ใจเรายิ่งร้อนรุ่ม พูดประชดทำให้ความสัมพันธ์ที่มีค่าเสียหาย ปากที่หุบไม่ได้เหมือนมีดที่เราถืออยู่ตลอดเวลา หากใช้ไม่ระวังจะบาดใจคนอื่นและสุดท้ายบาดใจเราเอง ปากที่หุบไม่ได้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเสียงที่ดังออกมา แต่เป็นผลพวงจากใจที่วุ่นวาย เต็มไปด้วยกิเลสและอัตตา โทษของมันไม่ได้มีแค่ภายนอก เช่น ความสัมพันธ์ที่เสียหาย แต่ยังทำร้ายใจเราเอง ทำให้ใจไม่สงบและสร้างกรรมที่จะตามเราไป คนโบราณจึงเตือนว่า พูดน้อย รอดตัว พูดมากมักพลาด คิดก่อนพูด พูดแล้วหยุดฟัง เพราะความเงียบที่มาจากสติและปัญญา คือเกราะคุ้มกันที่ดีที่สุดในชีวิต ธรรมะสอนให้เงียบหรือไม่ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราหุบปากเงียบสนิทจนไม่พูดเลย แต่ทรงสอนให้เราพูดในสิ่งที่เป็นวาจาสุภาษิตคือ พูดจริง ไม่โกหก ไม่แสแสร้ง พูดดี พูดด้วยความหวังดี ไม่ทำร้ายใจผู้อื่น พูดไพเราะ ไม่หยาบคาย เสียดสี หรือประชด พูดมีประโยชน์ ไม่พูดไร้สาระจนเสียเวลาและเสียพลังใจ พูดให้น้อย แต่เต็มไปด้วยเมตตา สติ และปัญญา ดีกว่าพูดมากจนทำร้ายทั้งผู้อื่นและตัวเอง ธรรมะไม่ได้สอนให้เรานิ่งเงียบตลอดเวลา แต่สอนให้เรารู้จักพูดและรู้จักเงียบให้ถูกเวลา ถูกสถานการณ์ และถูกธรรม จุดประสงค์ของความเงียบในธรรมะ ในทางพระพุทธศาสนา ความเงียบไม่ใช่แค่การปิดปากไม่พูด แต่หมายถึงการทำให้ใจสงบ ไม่ถูกรบกวนด้วยความฟุ้งซ่าน โกรธ โลภ หลง เมื่อตัดกิเลสเหล่านี้ได้ ใจจะสงบ และคำพูดที่ออกมาจะเกิดจากปัญญาและเมตตา ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้ตรัสว่าจงไม่พูดเลย แต่ตรัสถึงความสำคัญของการพูดด้วยสติ และรู้ว่าเมื่อใดควรพูด เมื่อใดควรเงียบ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสถึงวาจาสองแบบ 1. วาจาที่ควรพูด พูดจริง พูดด้วยความรักและเมตตา พูดไพเราะ พูดให้เกิดประโยชน์ พูดถูกกาลเทศะ 2. วาจาที่ไม่ควรพูด พูดเท็จ พูดหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ไร้สาระ พูดส่อเสียด ทำให้แตกแยก เงียบแบบที่ธรรมะสอน ธรรมะจึงสอนให้เงียบแบบมีสติและปัญญา เงียบเพื่อไม่ให้คำพูดที่เกิดจากความโกรธหรือหลงทำร้ายใคร เงียบเพื่อฟังผู้อื่นอย่างเข้าใจและเห็นใจ เงียบเพื่อสังเกตและรู้ทันจิตใจตัวเอง เงียบเพื่อไม่เพิ่มความวุ่นวายในสถานการณ์ที่ตึงเครียด เงียบไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเข้าใจว่าคำพูดนั้นไม่ก่อประโยชน์และอาจก่อโทษ แล้วเมื่อใดควรพูด ธรรมะไม่ได้ห้ามการพูด เพราะการพูดดีๆ สามารถปลอบใจคนทุกข์ได้ การพูดความจริงช่วยแก้ความเข้าใจผิด การแนะนำตักเตือนด้วยเมตตาเป็นบิณ พระพุทธเจ้าเองก็ทรงแสดงธรรมด้วยวาจา แต่เป็นวาจาที่มีสติ มีปัญญา และเต็มไปด้วยความกรุณา เงียบไม่ได้แปลว่าหลบหนี ในบางสถานการณ์เราควรพูด เช่น เมื่อเห็นคนกำลังทำผิด อาจต้องพูดเตือนด้วยความหวังดี เมื่อต้องปกป้องคนอ่อนแอจากความไม่ยุติธรรม หากเราเลือกเงียบเพราะกลัวการเผชิญหน้า หรือเพราะไม่อยากรับผิดชอบ นั่นไม่ใช่เงียบตามธรรม แต่เป็นการเงียบเพราะความกลัวและความเกียจคร้าน ซึ่งไม่ถูกต้อง ธรรมะไม่สอนให้เงียบตลอดเวลา แต่สอนให้เรารู้ว่าเมื่อใดควรพูดและเมื่อใดควรเงียบ พูดด้วยสติและเมตตา พูดให้เกิดประโยชน์ เงียบเมื่อคำพูดจะก่อโทษหรือไร้สาระ เงียบเพื่อฟังตนเองและฟังผู้อื่นด้วยความเข้าใจ พูดให้น้อยแต่มีคุณค่า ดีกว่าพูดมากแต่ไร้สาระ ความสงบไม่ได้เกิดจากการหุบปากเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากใจที่รู้จักเลือกว่าควรพูดหรือควรเงียบ ฝึกใจเพื่อให้หุบปากได้ จะหุบปากได้ต้องเริ่มจากฝึกใจ ฝึกสติรู้ทันอารมณ์ก่อนที่มันจะพาให้ปากหลุดพูด ฝึกเมตตาเห็นใจคนฟัง คิดถึงใจเขาก่อนพูด ฝึกพิจารณาให้รู้ว่าคำนี้จำเป็นหรือไม่ พูดแล้วเป็นประโยชน์หรือไม่ พึงจำไว้ว่า ความเงียบบางครั้งก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุด และความสงบของใจคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองได้ทุกวัน คำพูดเป็นปลายทางของความคิดและอารมณ์ ใจเป็นเหมือนต้นน้ำ ปากเป็นเหมือนปลายน้ำ ถ้าใจยังเต็มไปด้วยโกรธ เกลียด กลัว อยากโอ้อวด ปากจะอดไม่ได้ที่จะพูดสิ่งเหล่านั้นออกมา แต่ถ้าใจสงบ เย็น มีสติ เมตตา ปากก็จะสงบไปเอง พูดช้าลง พูดน้อยลง พูดด้วยความรอบคอบมากขึ้น ดังนั้นการจะหุบปากได้จริง ไม่ใช่แค่ฝืนไม่ให้พูด แต่ต้องฝึกใจให้รู้ทันและควบคุมอารมณ์ ความคิดและกิเลสที่ผลักดันให้เราพูด วิธีฝึกใจเพื่อให้หุบปากได้จริง ฝึกสติ คอยสังเกตใจตัวเองให้ทันว่าตอนนี้รู้สึกอะไร คิดอะไร ก่อนจะพูดลองหยุดสัก 1-2 วินาที เพื่อตรวจดูว่าคำนี้จำเป็นหรือไม่ พูดแล้วเกิดประโยชน์ไหม พูดแล้วจะทำร้ายใครไหม ถ้าพบว่ามาจากอารมณ์โกรธหรืออยากอวดให้เลือกที่จะเงียบ การหยุดคิดก่อนพูดสั้นๆ แค่ชั่วลมหายใจเข้าออก เป็นการฝึกสติที่ส่งพลัง ฝึกเมตตา บอกตัวเองเสมอว่า คนฟังก็เป็นมนุษย์ที่มีหัวใจเหมือนเรา พิจารณาว่าคำพูดของเราอาจไปกระทบจิตใจเขาได้มากแค่ไหน เมื่อมีเมตตา คำพูดที่เกิดขึ้นจะอ่อนโยนขึ้น และความอยากพูดเพื่อตัวเองจะลดลง ใจที่เปี่ยมเมตตาจะทำให้ปากนุ่มนวลและรู้จักเงียบในเวลาที่ควรเงียบ ฝึกพิจารณา พิจารณาว่าการพูดในบางครั้งเป็นการเพิ่มปัญหาไม่ใช่แก้ปัญหา พิจารณาผลลัพธ์ของคำพูดในอดีตที่เคยทำร้ายผู้อื่น หรือทำให้เราเสียใจภายหลัง คิดถึงความไม่เที่ยงของอารมณ์ อารมณ์โกรธหรืออยากพูด เดี๋ยวก็หาย ถ้าเรายอมให้มันผ่านไป ปัญญาทำให้เราเห็นว่าการเงียบในบางสถานการณ์คือทางออกที่ดีกว่า ฝึกฟังให้มากกว่าพูด ตั้งใจฟังคนอื่นจนจบ โดยไม่ตัดสินหรือคิดโต้เถียงในใจ ทำให้เห็นความรู้สึก ความต้องการ และมุมมองของเขา การฝึกฟังช่วยลดความอยากพูด เพราะเราเริ่มเห็นว่าการฟังมีคุณค่า คนที่ฟังได้ดีมักเป็นคนที่พูดน้อย แต่คำพูดมีคุณค่า ฝึกความอดทนต่อความเงียบ หลายคนทนไม่ไหวกับความเงียบ จึงต้องพูดเพื่อกลบความอึดอัด ลองนั่งเฉยๆ อยู่กับความเงียบ และสังเกตว่าใจเรากำลังรู้สึกอะไร เมื่อคุ้นเคยกับความเงียบ ใจก็จะไม่ดิ้นรนหาคำพูดมาถมความว่าง ฝึกเจริญสมาธิ สมาธิทำให้จิตตั้งมั่น รู้ทันอารมณ์ก่อนจะพุ่งไปที่ปาก ใจที่สงบและมั่นคงจะไม่ถูกกิเลส เช่น โกรธหรืออยากเด่น ดึงให้พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ใจที่สงบจะเป็นผู้เลือกคำพูด ไม่ใช่ถูกคำพูดเลือกใจ ใจหยุดได้ ปากจึงหยุดได้ ปากเป็นเพียงเครื่องมือ ใจคือผู้ควบคุม เมื่อใจเต็มไปด้วยสติ เมตตา และปัญญา ปากจะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อใจไม่วุ่นวาย ปากก็จะสงบลงเอง ไม่ต้องฝืน รู้จักพูดเป็นปัญญา รู้จักเงียบเป็นความสงบ รู้จักฟังเป็นเมตตา ฝึกใจให้สงบคือหนทางที่แท้จริงในการหุบปากและสร้างความสุขทั้งกับตนเองและผู้อื่น สรุป ปากที่หุบไม่ได้ไม่ใช่แค่เรื่องวาจา แต่เป็นเรื่องของใจที่ไม่รู้จักหยุด เมื่อใจหยุดได้ ปากก็หยุดได้ และเมื่อปากหยุดได้ ความทุกข์จะน้อยลง ความสุขจะมากขึ้น เพราะคนที่รู้จักพูดย่อมเป็นคนที่น่าฟัง แต่คนที่รู้จักเงียบย่อมเป็นคนที่น่าเคารพ
สุดท้ายนี้ กรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและทุกคนบนโลกนี้ด้วยเทอญ สาธุ